สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง Pan And Griffin นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ผมมาพูดถึงเรื่องผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าปก Google นี่นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ รายงานผลพรีเมียร์ลีกไม่ใช่นะ แต่ว่าอันนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่กำลังปั้นนี่อยู่นะครับ เป็นประติมากรหญิงคนไทยคนแรกนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันฉลองครบรอบของเขานะครับ ชื่อว่าคุณไข่มุกชูโตนะครับ คุณไข่มุกชูโตคือศิลปะไทยนะครับ ที่ฮะอะไรเนี่ย นำประวัติ บุคคลสำคัญที่มีฝีมือในงานปั้นเป็นอย่างมากนะครับ จนถือได้ว่าเป็นประติมากรหญิงคนแรกของเมืองไทยเลยนะครับ ประวัติของคุณไข่มุกชูโต ชื่อจริงชื่อว่าไข่มุกชูโตนะครับ เกิดวันที่วันที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ครอบครัวเป็นบุตรของพระมัญชุวาที อธิบดีกรมการเมืองกระทรวงการต่างประเทศนะครับ มารดาชื่อแอ๋วชูโตนะครับ พ่อชื่อโชติชูโตนะครับ โชติชูโตนั่นแหละไม่รู้ ข้าหลวงในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีครับ พันปีหลวง มีพี่สาวชื่อสีทองชูโต ทำงานเป็นองค์กรสหประชาชาติ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าองค์การ อี ยู นะครับ การศึกษาเริ่มตั้งแต่อยู่ใกล้ๆบ้านและย้ายไปโรงเรียนราชินีตั้งแต่อนุบาล พอจบมัธยมแปด คือเมื่อก่อนจะมีถึงมัธยมแปดนะครับ จึงสอบเข้าศึกษาต่อคณะจิตรกรรมและประติมากรรมนะครับ คนนี้เป็นประติมากรรมหญิงคนแรก ประติมากร ไม่ใช่ประติมากรรม การทำงานเมื่อจบการศึกษา เริ่มทำงานแผนกศิลป์นะครับ อยู่ซ่อม ยู เอส โอ เอ็ม ทำโปสเตอร์จัดรูปเล่นและทำหนังสือครับ บริษัทเตสเนอร์ คุณไข่มุกต้องการเวลาทำงานด้านศิลปะให้เป็นส่วนตัวครับ เพื่อสร้างฝีมือ จึงลาออกจากช่าง และรับงานด้านประติมากรรมแทนนะครับ มีงานอนุสาวรีย์เล็กๆ ภาพเหมือนบุคคลและสัตว์ตลอดจนเขียนภาพแลนด์สเคป ก็คือเป็นการวาดภาพการปั้นแนวนอนนะครับ รับตกแต่งสวนภายในบ้าน ตกแต่งห้องจนมีชื่อเสียง ผลงานปั้นรูปประดับผนังทั้งสี่ด้าน ติดตั้งไว้ที่ท้องพระโรงห้องไทย พระตำหนักจิตรลดาโหฐาน จำนวนหกแผงนะครับ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประทับบนพระเสลี่ยงกงเพื่อพระราชทานไว้ตามฐานทัพ พระบรมรูปสมเด็จนเรศวรมหาราชทรงยืนหลังทักษิโณทกจากพระสุวรรณภิงคาร พระรูปสมเด็จพระสุริโยไทย ทรงยืนและครึ่งพระองค์ และรูปพระเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตนะครับ ไว้ที่หอบรรจุอัฐเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตที่วัดเทพศิรินทราวราชนะครับ พระพุทธรูปปางประทานพร รูปยืนโห ผลงานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สมเด็จพระญาณสังวรด้วยนะครับจำนวน ยี่สิบห้า องค์ ปั้นต้นแบบสร้างเหรียญหลวงปู่หลวงปู่แหวน สร้างเหรียญหลวงปู่ขาว ปั้นต้นแบบสร้างเหรียญพระนเรศวรกับพระสุริโยไทย ปั้นรูปวรรณคดีตามพระราชเสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ โอ้เรื่องไกรทอง ชาละวัน นาวิมลา สุสาครมโนรา หนุมาน สุมันสุพรรณมัจฉา พระประธานขนาดเท่าจริงตามพระราชเสาวนีสมเด็จพระนางเจ้า โอ้ก็เป็น ประติมากรรมหญิงคนแรกที่น่าชื่นชมกันนะครับ เป็นคนที่สร้างผลงานเรื่องพระนเรศวรพระบรมราชินีนาถแล้วก็พระสุริโยไทยด้วยนะครับ วันนี้เป็นครบรอบวันคล้ายวันเกิด เจ็ดสิบเก้า ปีของไข่มุกชูโตนะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละครับ เรื่องประวัติของคุณไข่มุกชูโตนะครับ เอ่อ เป็นประติมากรไทยคนแรก ประติมากรหญิงไทยคนแรกนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ